ครับสวัสดีวันอังคารนะครับตอนเที่ยงครับ จะมีน้องคนสวยนะครับจะมาเจาะเสริมรูปสะดือที่ร้านนะครับ น้องอะไรนะครับ
น้องบูค่ะ
จะมาเจาะอะไรครับ
สะดือค่ะ
ทำไมถึงอยากเจาะสะดือครับ
เอาไว้ใส่เที่ยวค่ะ
ไว้ใส่เที่ยวนะครับน้องเขา
โสผู้บ่าว
โดนผู้บ่าวครับมีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะโสดค่ะ
โสดนะครับผมครับตามมาชมกันดูครับว่าจะออกมาสวยงามเหมือนคนใส่ไหมครับคนใส่นี้โอเคนะครับน่ารักจิ้มลิ้มมากเลยครับ ครับผมยังโสดอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับน้องเขาเลือกเป็นจิวเพชรนะครับสองหัวนะครับ
อืมอืม
ครับพลอยล้อมเพชรนะครับ
เดี๋ยวสักแป๊บ
สวยงามมากเลยครับ มาชมกันดูครับ เจาะแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนสวยครับไม่ยากครับ
เบา
น้องก็คงไม่กลัวอะไรแล้ว ลายก็มีแล้วครับ นี่ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ เป็นไงบ้างคนสวย
เจ็บ
เจ็บนิดนึง
เจ็บแค่นิดเดียว เข้าเข้าเข้าไปกินยาแก้อักเสบเอา
ครับผม ดูหน้าน้อง
วิเล
ดูหน้าน้องิ
ศ
เรื่องไหน
สวยค่ะหญิง กล้าเชื้อหน่อย
เรื่องงามเลย สวยงามเลย
มันอยู่มันอยู่ที่คนเลือก
มาชมดูใกล้ๆนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนี่จิวเพชรสองหัวนะครับพลอยล้อมเพชร
พอเวลาเราเบื่อแล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยน
เนียนเลยครับมาสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยเป็นไงบ้างเจาะสะดือ
เจ็บนิดนึงค่ะ
เจ็บนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่เพื่อความสวยแล้วก็ทน
สวยงามเหมือนคนใส่เลยครับ เจ็บนิดนึงโอเคครับขอบคุณน้อง
บูค่ะบู
ครับผม มากๆเลยครับที่วางใจใช้บริการร้านครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ